สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินนะครับผม วันนี้เราก็ได้มารับใช้พี่น้องชาว อำเภอพนมไพรนะครับ ดูครับน้องโพกับบุญส่งนะครับแม่ๆบุญส่งเป็นเชือกแรกนะครับผม น้องโพเป็นเชือกที่สองนะครับผม ดูครับ ทั้งหญ้าทั้งอาหารทั้งคะแนนนะครับแม่ๆ ก็ฝากแม่ๆนะครับผมเป็น กำลังใจให้น้องโพนะครับ กับน้องเบียร์เปลี่ยนคนกระทันหันนะครับแม่ๆครับผม ถึงวัดแล้วนะครับแม่ๆครับผมขบวน ตอนนี้พี่ส่งก็พาน้องทำงานอย่าง ภาคภูมิใจเลยนะครับสำเร็จไปลุล่วงด้วยดีนะครับผม ดูครับ
ป้อนเกี่ยวแล้วเนี่ยลูก ป้อนเกี่ยวแล้วเนี่ย ป้อนเกี่ยวแล้วเนี่ยลูก ป้อนเกี่ยวแล้วเนี่ยลูก ป้อนเกี่ยวแล้วเร็ว ป้อนเกี่ยวแล้ว ไปใกล้ๆแล้วก็ได้ตัว นั่นเจ้าล้น ไปใกล้ๆแล้ว
เบียร์ เบียร์ ดูครับตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับผม พระเวทนะครับผมถึงบริเวณวัดแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโพนะครับผม กับบุญส่งด้วยนะครับแม่ๆวันนี้ออกงาน นิ่งมากนะครับลูกชายแม่ๆนะครับผมขนาดน้องเบียร์ขี่นะครับผม ดูครับบุญส่งของเรา วันนี้ต้องให้รางวัลน้องโพแล้วนะครับแม่ๆนิ่งมากนะครับผม กับบุญส่งนะครับแม่ๆครับผม รางวัล มือก็จะสั่นนิดหนึ่งนะครับขอโทษขอไปคุณพ่อคุณแม่นะครับผมวันนี้เราก็อยู่อำเภอพนมไพรนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมบ้านกุดน้ำใสนะครับผม
KM อีสานเรคคอร์ด อนาคต KM ออกจะเป็นของสนามโพพะ
ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ควรเอกกับน้องโพก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ